สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DriveRatthakon นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม The wild Darknessl นะครับทุกคนนะ โอเคนะครับ เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาลองเล่นกันนะครับ แล้วเราจะมาเอาชีวิตรอดในเกมนี้กันนะครับ The wild Darknessl นะครับ โอเค นี่เราอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ เกมเพลย์คืออะไร อันนี้ตัวละครนะครับ นักผจญภัยนะครับทุกคน โทโทเทม เอาชีวิตรอด คืออะไร เราไม่มีเลยนะครับ ไม่มีอะไรสักอย่างเลย โอเค มันจะต้องไปหาก่อนหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะครับ ว่าวันนี้เราจะเอาชีวิตรอดได้ไหมนะครับ อันนี้คืออะไร เชื่อมต่อ เปิด เปิดซากโบราณนะครับ คืออะไรอ่ะ อ๋อ ถ้าเราเติมก็น่าอาจน่าจะได้ของตามนี้นะครับ หรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> เออ โอเคนะ มันน่าจะต้องเติมแหละ อันนี้ก็เป็นร้านค้านะครับ ร้านค้าคืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันคืออะไร เพชรนะครับ เพชรดาว เพชรดาว อันนี้นี่ก็เติมนะครับ โอ้โห ทำไมไม่มีของฟรีเลยนะทุกคน เดี๋ยวก่อนเสียงดังไปนะ แป๊บนึง ลดเสียงก่อนนะ เดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาของผู้คนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเล่นเลยเลย อ่า การเข้า การเข้านี่คืออะไรนะ อ๋อ เราก็รับไอเทมได้นะครับ รับเพชรนะครับ เพชรดวงดาวนะครับ โอเค เริ่มเลยนะ เกมใหม่นะครับ นี่คือรูปร่างนะครับ มีลายตัวละครเลยนะครับ แต่เรายังไม่มีเงินเติมนะครับ <laughs> โอเคนะ แล้วก็เลือกตัวแรกไปเลยนะครับ ตัวตัวนี้เลยนะครับ นักผจญภัยของเรานะครับ เริ่ม เริ่มเกมได้เลยนะครับ อืม ค่าสองมัมมี่หลุมฝังศพ เราจะได้ไอ้ก้อนหินนี้มาหรือเปล่า ใช่นะครับ น่าจะใช่แล้วครับ นี่คือผ่านภารกิจ อ่า โอเค เหมือนกัน เดี๋ยวเราเข้าเล่นกันเลยนะครับ อ่า มีตำนานเล่าขานแต่โบราณ ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างในแล้วนะครับ อืม ข้าอยู่ที่ไหน ข้าจำอะไรไม่ได้ ข้าสลบไปเหรอ ข้าน่าจะมองไปรอบๆ โอเค แตะไปเลยนะ เฮ้ย อันนี้มันคืออะไร มันคือหญ้านะครับ คุณสามารถใช้เครื่องมือเพื่อรวบรวมทรัพยากร โอเค พุ่มไม้นะครับ มีกองไฟอยู่ตรงไอ้ตรงกลางนี้นะครับ คืออันนี้คือกองไฟนะครับ จุดไฟได้ไหม ยังนะฮะ ต้องไปเก็บกิ่งไม้ก่อน โอเค ไอที่มีคุณหยิบจะอยู่ในกระเป๋า โอเค อยู่ในกระเป๋านะ นี่ใช่ไหม มีทิ้งได้ด้วยนะครับ ลองทิ้งดิ อ๋อ มาทิ้ง อ่ะ โอเค เดี๋ยวเก็บเพื่อ <laughs> เพื่ออะไรวะ โอเคนะ เรา เราต้อง อันนี้ถ้าเราเอาไม้ไปใส่ เอายังไม่ได้นะ มันต้องไปตัดต้นไม้ใช่ไหม นี่ไงท่อนซุง ท่อนไม้ ท่อนซุงแหละ อืม คุณสามารถหลบซ่อนจากสัตว์ประหลาดในพุ่มไม้ หรือต้นไม้ โอเค เรา เราสามารถหลบปีศาจได้นะ อันนี้คืออะไร คุณต้อง เอ่อ คุณต้องใช้เครื่องมือ เครื่องมือ คือไง มัน มันคราฟของได้เหรอ นี่เหรอ เฮ้ย เรามีขวานด้วยนะ เดี๋ยวเราต้องไปหาก้อนหินนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปคราฟ ไปหาก้อนหินกัน นี่คือก้อนหินของเรา โอเค นี่เราจะคราฟขวานได้แล้วนะ ตึกตึก มาประดิษฐ์มานะครับ อืม ระหว่างที่อยู่ในโหมดตื่นตัว อ่า ความเร็วในการเคลื่อน เคลื่อนไหวของคุณจะลดลง อ๋อ ถ้าเราตื่นเต้นนะมันจะลดลงนะครับ เราจะมีมีดด้วย อันนี้คืออะไร อืม รับมานะ มันคืออะไรอ่ะ นี่ ใส่อุปกรณ์ อันนี้คืออะไร อ่า คุณสามารถกินอาหารเพื่อทำให้หายหิว อ๋อ นี่คืออาหารเหรอ อะไรอะ แอปเปิลย่าง โอเค กินเลย ไม่รู้ว่าหิว หิวไม่หิว ไม่รู้ว่าผมกินก่อนละ <laughs> เดี๋ยวตาย โอเค ไหนนะ เราจะไปไหนต่อดี ตัดต้นไม้ไง ตัดต้นไม้นะครับ เฮ้ย ย่า ย่า โอเค ได้ท่อนซุงมาสองท่อนนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราต้อง เราต้องคราฟมีดนะครับทุกคน เพื่อเอาไปป้องกันตัวนะครับ เกิดสัตว์ประหลาดมันมานะฮะ โอเค ไหน เราได้มีดแล้วนะ เดี๋ยวลองคราฟก่อนนะครับ จริง คืออะไรอะ เฮ้ย อะไรอะ คุณสามารถแตะไปที่สัตว์ประหลาดหรือปุ่มอาวุธเพื่อโจมตีนะครับ ย่อยาโคตรเท่ เอาผมถือมีดแล้วอ่ะ ยังยังไม่ได้ถือวะ นำมาใช้นะครับ ใส่มือไว้นะ โอเค อันนี้ทุ่งหญ้าอ้างว้าง วิมันเป็นน่าจะเป็นดันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บของข้างนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเตรียม อ่า เตรียมตัวไปลงดันกันนะครับทุกคน เนื้อแดดเดียวก็มานะ พระอาทิตย์กำลังจะตกตัดต้นไม้หรือพุ่มไม้เพื่อเตรียมตัวสำหรับตอนกลางคืน โอเค จัดไปไอ้น้อง มันจะตอนกลางคืนแล้วนะครับทุกคน เฮ้ย มืดแล้วว่ะ อะไรอะ จุดคบเพลิงไปพื้นที่สว่าง อ๋อ นี่มันขว้างได้นะ จุดไฟก่อน โอเค มา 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 มาครับ มาครับ เอส เค ไม่ตายวะ โอเค เฮ้ยได้อะไรอะหนังนะครับ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ปีศาจวะ ดวงวิญญาณมืด โอเค ฆ่ามัน โอเค อ๋อ แล้ว อันนี้คืออะไร เมื่อพบค่ำสัตว์ประหลาดชั่วร้ายจะเปิดเผยตัว อ๋อ จุดคบเพลิงหรือไปพื้นที่สว่าง โอเค เราต้องจุดคบเพลิงด้วยนะ นี่ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมืดแล้ว อะไรอะ อย่าทำร้ายดิ เหลือ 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 เหลือหญ้า เหลือหญ้า เราต้องเก็บหญ้ามาก่อนนะ โอเค แล้วจุดคบเพลิงนะครับ เอาก็ประดิษฐ์แล้วนี่ ก็ลืมไปก็ต้อง ต้องเอาใส่มือไว้นะครับทุกคน อืม อ่า โอเค เรา เรา เราจุดคบเพลิงเรียบร้อยนะ คง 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 ต้องรอตอนเช้านะครับคน เดี๋ยวเราเก็บ เก็บของไปก่อนนะ เฮ้ย เราจะสู้มันได้หรือเปล่านะ ไอ้ย่า มา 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 แล้วผมจะตายหรือเปล่าเนี่ย เลือดอยู่ไหนวะ โอเค อีกนานไหมเนี่ย กว่าจะเช้าเนี่ย ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ ดูก่อน ดูไง มันดูตรงไหนนะทุกคน ผมไม่รู้เลยนะ เฮ้ย แล้วเดินไปไหน ดูใกล้ ดูใกล้เตาไฟไว้ เดี๋ยวเราจะ โอเค เก็บเนื้อนะครับทุกคน โอเค เอาไปย่าง เอาไปย่าง เจอ เจอปีศาจนะครับ ต้องขว้างหอกไปนะ อี มา เฮ้ย มันหายไปแล้วอ่ะ โอเค ตอนนี้เราเหนื่อยมากเลยนะครับ เราต้องหลับ เราต้องนอน เราต้องเตรียมไอ้นี่ครับ เราต้องเตรียม เอ้ย จะเช้าแล้วนี่หว่า ไม่ได้นอนแล้ว ไม่เห็นได้เลยมันคราฟยังไงครับเนี่ย ผม ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย นี่คือกองกองฟืนกองไม้นะครับทุกคน แล้วเราจะคราฟที่นอนยังไงครับเนี่ย ผมว่า ต้องทำยังไงครับ ผมก็งงเหมือนกัน <laughs> เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะครับ ก็ไม่เคย อ่า เราก็สุ่มๆมั่วเห็นเขาเล่นกันก็อยากเล่นนะครับ แม่งไม่ศึกษาเลยนะ <laughs> โทษโทษโทษ มาสุ่มๆเลยนะครับ มันแล้วมันจะนอนยังไงอ่ะ อ๋อ นอนอย่างนี้เลยเหรอ โอเค โอเคนะครับ อ้าว อันนี้คืออะไรอ่ะ มัน มัน คือว่าเราจะกินยังไงครับ คน เฮ้ย เต่าไฟมันไม่หมดแล้ว คนฟังมัน เฮ้ย อ๋อ ดาบพังทุกคน เฮ้ย เกือบ โอ้โห เกือบแย่ เฮ้ย เลือด เลือดยังมีอยู่นะครับทุกคน เลือดยังได้อยู่นะ เกือบแย่ เกือบแย่ ดาบพังนะ มีดดิ ไม่ใช่ดาบ มีดนะ อืม อืม ลองเก็บก้อนหินนะครับ กลับไปที่เดิมนะครับ ต้องครับ ไม่ใช่ดี เฮ้ย เอาไม้ ไม้ ไม้ ตอนนี้ก็น่าจะตอนเช้าแล้วนะครับทุกคน เราต้องคราฟมีดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวตายนะครับ เก็บของไว้เยอะๆนะ เดี๋ยวเกิดตอนกลางคืนเดี๋ยวแย่เลยนะครับ ถ้ำน่าสงสัยทางเข้านะครับ คือถ้ำอะไร แครอท เก็บแครอท โอเค เฮ้ย กระต่ายว่ะ ไง เอา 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 ต้องล่าเนื้อ เฮ้ย โอ้ ไปไหนละ <laughs> ตามไม่ทันนะครับ กระต่ายหาย ใส่มีดไว้ก่อนนะ ใส่สองมือเลยนะครับ อันนี้คือแตะที่ปุ่มสลับอาวุธเพื่อเปลี่ยนอาวุธที่ใช้ โอเค รู้เรื่อง แอปเปิลนะครับ แครอท เอ้ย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 ผมติดพิษเอ้ยติดพิษหรือเปล่า ติดพิษเหรอ ติดพิษติดพิษเฉย ทำไงวะเนี่ยงงไปหมด ต้องนอนอีกแล้วเหรอเนี่ย ทำไมค่ำไวจังวะ ทำไมมืดไวจังวะอ๋อมันมันยังไม่ตอนเช้านี่หว่ามัน ยังมืดอยู่นะครับ ตอนนี้ยังมืดอยู่ตอนนี้น่าจะประมาณสักอ่าดูยังไงวะเนี่ย นี่นี่ใช่ไหม เมื่อคุณแตะปุ่มตาคุณจะใช้หนึ่งตาในในตำแหน่งปัจจุบันของคุณยืนยัน คืออะไรวะงงไปหมด งงไปหมดแล้วงงไปหมดแล้ว แล้วมันดูยังไงวะเนี่ยโอ้มี skill ด้วยนะครับทุกคน อ่าเออ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปสร้างที่นอนกันก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะนอนไม่ได้นะครับ มันต้องใช้อะไรมาก อืม มันต้องใช้อะไรมั่งมันต้องอัปเกรดก่อนหรือเปล่านะ เฮ้ยปีศาจมาเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนเช้าแล้วอือหือ เกือบแย่นะ เดี๋ยวทำอาหารก่อนนะครับ ทำอาหารประดิษฐ์ไปนะ โอเคคืออะไรอะ อืมแครอทย่าง อันนี้คืออะไร หนอนสามารถใช้เมื่อตกปลา โอเคนะครับ เอ๊ผมอยากจะรู้ว่ามันจะคราฟที่นอนได้ยังไงนะ อืม มันต้องเรียน skill ก่อนหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ เอเอเอ skill เหรอทักษะ ใช่ไหม เรายังไม่มีอะไรเลยนะ ทุกคน ก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ผมไม่รู้นะ ฟาร์มไปก่อนแล้วกัน ตรงนี้หา หาพุ่มไม้เยอะๆหากับหาพุ่มไม้กับหาของกินอะ เฮ้ยอะไรอะ หนอนหินหินปีศาจ เราได้อะไรมามันหนักเกินเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวคราฟหาของหาต้นไม้ไปก่อนนะ อืมทำไมมัน เนี่ยเนี่ย พุ่มไม้ เก็บมาเยอะๆเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าตอนค่ำทำไมตอนเช้ามันไวจังวะ ไวกว่าตอนกลางคืนอีกอะ ผมก็งงเหมือนกัน อืม เก็บไว้เยอะๆ เดี๋ยวเราจะไป ทำ เดี๋ยวเราจะไปลงดันนะ ต้องเก็บของเก็บอะไรไปเยอะๆนะครับ เกิด กลางคืนมาเดี๋ยวเราต้อง ต่อสู้กับปีศาจนะครับ ฝนตกด้วย มีฝนตกด้วยนะ ฟาร์ม ฟาร์มไปให้หมดเลย กลางคืนอีกละ ไวจัด ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่คืออะไร เมื่อคุณซ่อมซากแห่งแสงสว่าง คุณสามารถ รับพิมพ์เขียวการประดิษฐ์ต่างๆ อ๋อ สามารถสำ เอ่อ สำรวจถ้ำใกล้ๆเพื่อทำการซ่อมแซม อ๋อ ถ้าเราซ่อมเราสามารถ ได้พิมพ์เขียวมาเหรอ พิมพ์เขียว เราต้องไป เราต้องลงถ้ำแล้วเหรอ ขณะ โอ้โห ไหวหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเรา เรา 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 เราเตรียมของไว้ให้พร้อมก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปหาพิมพ์เขียวกันนะครับทุกคน ตอนนี้เรามีไม้ อาวุธ เดี๋ยวตอนเราต้องไปคราฟอาวุธก่อนนะครับ เดี๋ยวคราฟอาวุธแล้วก็จะลงไปที่ดันเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าดันข้างล่างมันจะมีอะไรไหม โอเค ซักเวล ตอนนี้เวลหนึ่งอยู่นะ แล้วดูยังไงวะเนี่ย ว่าต้องอัพเลเวลยังไง เลเวลมันจะอัพยังไง มันต้องดูยังไง ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้นะ เลเวลอ่ะ อัพยังไงวะเนี่ย อ่ะ หลับ พักผ่อนก่อน โอเค นอนมาก็ใกล้จะตอนเช้าแล้วนะครับทุกคน เราก็ต้อง ต้องเตรียมคบเพลิง กับมีดไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว คราฟคบเพลิงไว้ก่อนนะครับ มีดก็ต้องคราฟไว้นะครับ กันพังนะครับ คบเพลิงมีสองอัน มีดเราก็มีอยู่สองมือนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาพิมพ์เขียวกันนะครับทุกคน เก็บไว้ ไป ลงดันแม่งเลย อันนี้ ไหนวะ นี่นี่ เนี่ย เอา ไม่มีซอไม่มีจอบไม่มีจอบอีกเออเอาเอา ไหนวะแล้วตอนเราเราต้องไปลงตรงไหน ถ้ำเหรอ ใช่หรือเปล่า เอา หนูตัวเล็ก <laughs> หนูตัวเล็กเฮ้ยมีแมวด้วยนะ เฮ้ยเสือดาวเสือดาวป่า <laughs> นึกว่าแมว <laughs> เอ้ยทำไมตีแรงจัง แอว <laughs> กระต่ายนะครับไม่เห็นเฮ้ยเดี๋ยวดรอปเนื้อด้วยนะ <laughs> อันนี้คืออะไรพุ่มไม้ ไปลงแล้วลงกันเลยลงดันเลยนะ นี่แหละไปเราจะไปเข้าถ้ำกันนะครับ โอเคมา เออสมุนไพร ไม่รู้ว่า ที่ไหนวะเนี่ย หากคุณไปที่ผนังคุณสามารถรับคบเพลิงได้อ๋อถ้าเราเราไปแตะที่ผนังเราสามารถรับคบเพลิงได้เลยนะครับ นี่เหรอ อ๋อก็แตะแล้วนี่ไม่เห็นได้ มันต้องขุดไอ้นี้ก่อนเหรอ ไปไหนเราต้องไปลุยตรงไหน นี่เหรอ ประตู ประตูที่ล็อก ประตูที่ล็อก มันล็อกเหรอมันต้อง เราจะไปตรงไหนอ๋อก็ออกข้าม ผมนี่งงเลยครับ ต้องไปยังไงอะ แล้วผมจะไปหาพิมพ์เขียวได้ไงอะ เอ้างงเลย เวลาก็จะ เนิ่นนาน อะไรอ่ะ อืมงงเลยครับ หรือว่าเราต้องไป ตรงนี้มันก็ล็อกอยู่นะครับมันมีทางเข้าทางเดียวครับ มีทางเข้าทางเดียว แล้วเราจะไปเอากุญแจไหนมา อืมทุกคนครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะไปเอากุญแจไหนมานะ อืมเหรอ มันคืออะไร อ่าคุณต้องการทำลายหรือไม่จัดไปดิ อ๋อมันต้องทำลายเหรอ อ่ะกดทำลายไหม จะไปไงต่อ อ๋อ ต้องถือคบเพลิงไปนะ เฮ้ย หนู ไอ้หนูตัวเล็ก เยสเค มาดิ หนูเยอะอะ ผ้าพันแผลนะครับทุกคน เราต้องเก็บไว้ เราเจอผ้าพันแผล แล้วเจอปีศาจ ขามัน มา โอเคนะครับ อะไรนี่คืออะไร หีบสมบัติ ไหนดูดิ ได้แหละ เฮ้ย เราได้พิมพ์เขียวแล้วว่ะ เราต้องทิ้งแล้วทุกคน อืม ไม่ทิ้งได้ไหม เราขอกินได้ไหม โอเค เราได้พิมพ์เขียวแล้วครับทุกคน โอเค ทีนี้เราก็หากคุณใช้พิมพ์เขียว อุปกรณ์คุณสามารถรับพิมพ์เขียวใหม่ หรือปรับปรุงพิมพ์เขียวปัจจุบันใช้ได้ได้ไหมอ่ะ เอาใช้แล้วนี่ ยังไงต่ออ่ะ เอา อันนี้คืออะไร ถุงมือเหรอ ยังทำไม่ได้เลย อันนี้คือหีบ สลัดผัก ผักสลัด ผักสลัด เดี๋ยวกลับขึ้นไปก่อนนะ ไปดูก่อนนะว่าพิมพ์เขียวเราได้หรือเปล่านะ อืม ได้แล้ว ได้ไหม ไม่ใช่นะครับ เราก็ได้อันนี้มานะครับ ต้องโต๊ะทำงานนะครับ เราจะได้ถุงมือนะ โอเค เดี๋ยวเราลงไปที่ไอ้นี้ ไอ้ถ้ำก่อนนะครับ เราลงไปลุยถ้ำกันก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ ไปเลย ลุยเลย ลุยกัน มาไอ้หนูตัวเล็ก เจอกัน เจอกัน มาครับ ทำไมวืดวะ โอเค มีก้อนหิน โอ้ มีเยอะเลยนะครับ เฮ้ย ทำไมค้างคาวมันอึดจังวะ โอ้ย ตีแรงเกิน ผมจะ ผม อื้อหือ เลือดเหลือนิดเดียวเราจะสู้ว่าได้หรือเปล่าเนี่ย นี่คืออะไร หีบเหรอ อ่ะ เราได้หนังมานะครับทุกคน หนังกับน้ำยา ไม่เปิดเผยอะไรอะ ของเต็มนะทุกคนนะ เอ๊ะ เราต้องจะเอา เราก็กินอันนี้ไปนะครับ มันน่าจะเพิ่มความหิวกับน้ำได้นะ น้ำยาอะไรวะ อ่า เมื่อคุณดื่มน้ำยา เอฟเฟกต์จะทำงานแล้วคุณจะสามารถระบุว่าเป็นยา อ่า ประเภทอะไร ถ้าเป็นยาพิษอะ เราจะตายไหมอะ อืม ยังไม่กล้าใช้นะครับทุกคน มันก็เยอะอยู่นะ เอ๊ะ น้ำยาอะไรอะ แต่มันเก็บได้ชิ้นเดียวนะครับ ของอะไรที่เราไม่ได้ใช้นะ มันก็มีให้ใช้หมดเลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรนะ เก็บไปก่อนแล้วกัน ไปประตูต่อไปเลยนะครับ ประตู บี อันนี้ก็ล็อกเหมือนกันนะ โอ้ โอเคนะครับ อืม ก็โอเคนะครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปมันจะยืดยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับ เป็น อี พี ที่สองนะครับ The Wild Darkness นะครับทุกคน โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับทุกคน ถ้าคนชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับ สำหรับวันนี้เราก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยืดยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเอานะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้านะครับ เจอกัน อี พี ที่สองครับ กับ The Wild Darkness นะครับ ถ้าทุกคนอยากลองไปหาโหลดมาเล่นก็หาโหลดมาเล่นได้นะครับ ถ้ามีอะไรแนะนำที่ผมยังไม่คุ้นเคยกับเกมนี้ก็แนะนำกันใต้คลิปได้นะครับ โอเคนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ